มแสดงอาการความไม่มั่นคงแล้ว หมายถึงว่าเริ่มมีร้าวมีอะไรแล้ว ช่วงเนี้ยผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าเขามีโอกาสสูงที่จะแรงสั่นสะเทือนจะมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
หรือสองรอบประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ค่ะที่อาจารย์บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็คือเกิดจากรอยเลื่อนสกายที่อยู่ตอนกลางของเมียนมา ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้มันจะส่งผลต่อรอยเลื่อนของไทยในพื้นที่ประเทศไทยยังไงบ้างอะคะ
ขอบคุณครับ เป็นประเด็นคำถามที่ดีมาก อยากจะบอกว่ารับประกันครับ รอยเลื่อนสกายเกิดครั้งนี้เขาทำหน้าที่ด้วยตัวเขาเอง
ค่ะ
อืม
รอยเลื่อนไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันตกและภาคใต้ของไทย ไม่ว่าจะเป็นรอยเลื่อนแม่ฮ่องสอนรอยเลื่อนแม่ทันรอยเลื่อนเมยอุทัยธานีรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์เจดีย์สามองค์ระนองปองมาลุยไม่เกี่ยว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับผม
ไม่เกี่ยวนะคะ
ขอให้ประชาชนทุกท่านสบายใจครับ
ค่ะ อืมคือแรงกระทำมันจะไม่สะเทือนมาจนถึงรอยเลื่อนที่อยู่ในประเทศไทยใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
อ๋อไม่แน่นอนครับ
อืม
แรงบูบี้ของเขาจากการเลื่อนตัวในครั้งนี้
ค่ะ
นี่แหละคือสาเหตุของแผ่นดินไหวตามหรือ after shock ครับแต่ไม่ได้
ค่ะ
อืม
ไปกระตุก
ค่ะ
คือรอยเลื่อนกลุ่มฝั่งตะวันตกของเราอ่ะไกลเกินไปที่ความบูบี้อันเนื่องมาจากการเลื่อนตัวของเหตุการณ์ครั้งนี้จะส่งมาถึงครับ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่า
แต่ทำให้
ค่ะ
ค่ะ
พื้นที่โดยรอบ 77 เนี่ย เกิด after shock ได้แน่นอน
ค่ะค่ะ
ค่ะ เพราะว่า 2-3 วันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของ after shock ที่จะเกิดขึ้นตามมาที่อาจารย์คาดว่าน่าจะถึงประมาณ 6.6 ที่จะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนี้อีกใช่ไหมคะ
ผมต้องบอกว่าไม่ได้บอกว่าจะเกิดนะครับ เพราะจริงๆ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ในทางทฤษฎีเนี่ยคือ ใหญ่ที่สุดที่เขา
คือต้องเฝ้าระวังไว้
มีความเป็นไปได้
จะทำได้
ความเป็นไปได้
หรือเฝ้าระวังค่ะ
6.6 ครับผมใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ